เจ้าขาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์เราอยู่กันที่เทศบาลตำบลธัญบุรี แล้วก็สสจปทุมธานี แล้วก็สสอธัญบุรี และโรงพยาบาลธัญบุรีนะครับก็วันนี้มาให้บริการตรวจคัดกรองเพื่อหาเชื้อบริการตรวจวันละ 400 คน เพราะว่าตรงนี้เป็น 6 จังหวัดที่เป็นสุ่มเสี่ยงพื้นที่สีแดง
ทางที่ดีที่สุดคือค้นหาเชิงรุกให้เร็วที่สุด เจอแล้วก็เฝ้าระวัง แล้วไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ในจังหวัดปทุมธานี
ได้มาร่วมในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอธัญบุรี
ก็ถือว่าเป็นการ ลดการเดินทางลดค่าใช้จ่าย
พื้นที่สีแดงเรามาร่วมแรงป้องกัน
เราใช้วิธีการสวอปที่จมูกนะครับ ซึ่งมีผลค่อนข้างจะแน่นอนกว่า
ถึงจะเสี่ยงเราก็สู้
ถูกไหม
สู้ค่ะ
พี่น้องประชาชนให้ความร่วมไม้ร่วมมือ
ผมเชื่อได้เลยว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
เช็คแล้วจะสบายใจมากกว่า
เพื่อสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
อยู่ห่างๆยัง
ห่วง
แกบอกว่าต้องเตรียมพร้อมไว้
ครับก็ทางทีมงานท่านสสนะครับด้วยความรักความห่วงใยจากท่านสสแล้วก็ตัวของผมเองเนาะก็มีความเป็นห่วงใยพ่อแม่พี่น้อง
สแกนเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาจะแจ้งเลยว่าข่าวดีแต่
ภายใน 48 ชั่วโมงรอข่าวดีได้
วันนี้นะครับธานินทร์ศรีวิหกถ่ายภาพยายเมียนน้ำหมากกระจาย รายงานจากเทศบาลธัญบุรีเจ้าค่ะ